หลังจากที่เราได้โอนเงินครั้งแรกกันออกไปแล้ว ที่เราสแกนหน้าแล้วเราก็ได้กัน ห้าสิบสอง เหรียญมาแล้ว แต่การโอนเงินครั้งแรกได้แค่ สามสิบ เหรียญเท่านั้น ตอนนี้ผ่านไป หนึ่ง เดือนเขาก็ให้เราเคลมเหรียญได้อีกหนึ่งครั้ง มาดูวิธีการเคลมเหรียญที่เหลือกันนะครับ อีก ยี่สิบสอง เหรียญนั้นเขาเคลมกันอย่างไร ขั้นแรกเลยให้เข้าที่ World App ก่อน เข้า World App เสร็จแล้วให้เราเข้าที่ World Coin ตรงนี้นะครับ เข้าที่ World Coin จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ มันจะบอกว่ามันจะเคลมได้อีก สองจุดห้าหก เหรียญนะครับ ก็คือหมายความว่าเขาให้เราเคลมคราวนี้นะครับ อีก สองจุดห้าหก เหรียญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเคลมได้แค่ สอง เหรียญ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเดือนถัดมาการเคลมรอบที่สองถัดมาถึงเคลมได้ สองจุดห้าหก อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นการเคลมครั้งที่สองเนาะ หลังจากที่เราได้เคลมครั้งแรกไปแล้วเมื่อ สามสิบ วันที่แล้ว เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับ มันจะเป็นตารางว่าเคลมครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เท่าไหร่ เดี๋ยวจะ insert ตรงนี้นะ แล้วก็เรากดเคลมเหรียญตรงนี้นะครับ อย่าไปกด claim to vault นะครับ ถ้าใครกด claim to vault เนี่ย เหรียญก็จะถูกล็อกไว้อีกนะครับ เราก็กด claim with World ไอ ดี เราจะมาเคลมเหรียญนี้กันนะครับ เคลมอีกสองเหรียญเนาะที่ผมเคยอธิบายไว้ แต่จริงๆแล้วมันให้ถึง สองจุดห้าหก เหรียญ The face check will start shortly อ๋อ เดี๋ยวมันต้องสแกนหน้านิดนึง อ่ะ เดี๋ยวผมสแกนหน้านิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนได้ไหม หลังจากที่เขาสแกนหน้าเสร็จเขาก็จะบอกว่า verify with World ไอ ดี เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็กด confirm แนะนำนะครับ คนที่จะเคลมเหรียญรอบที่สอง ตอนทำให้อยู่ในที่ที่สว่างหน่อยนะ อ่า ก็กด verify แล้วเรามาดูนะครับว่าเราเรามีเหรียญไหม มาดูกันนะ ก็เคลมเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเคลมอยู่นะครับ อ่า เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้เหรียญ สองจุดห้าหก มา แล้วเราก็จะถอนได้ กด continue กด continue เห็นไหมครับ ก็บอกว่า claim your next world coin in สามสิบ day ก็หมายถึงว่าเราจะเคลมได้อีกทีหนึ่งก็อีก สามสิบ วันข้างหน้า เอากด continue อ่า โอเคครับ แล้วเราก็เขาจะ suggest อะไรก็ช่างเขาเนาะ แล้วเราก็กด maybe later ไปแล้วกัน นี่สังเกตไหมครับที่ผมจะ insert ให้ดูก็คือตรงนี้นั่นเอง คราวแรกเราเคลมไปแล้ว สามสิบ เหรียญ คราวที่สองเรามาเคลมอีก สอง เหรียญกว่าๆก็คือวันนี้ หลังจากที่เราได้เคลมครั้งที่สองไปมันเขาก็จะมาติ๊กตรงนี้นะครับว่าเออเราได้เคลมครั้งที่สองไปแล้วเห็นไหมครับ เป็นสองทับสิบสอง ตอนเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะที่ผมบอกว่าให้ให้ดูเหรียญว่าเขาให้อีก สองจุดห้าหก เหรียญเนาะอ่าเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับ wallet ว่าเงินเข้าสู่กระเป๋าเราแล้วหรือยัง หลังจากที่เคลมแล้วก็กด wallet ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้น มาดูตรง spending เห็นไหมครับ เหรียญถูกล็อก spending มันเป็นศูนย์ก็คือใช้เงินยังไม่ได้ เหรียญผมถูกส่งเข้าไปในกระเป๋า ล็อกเหรียญอีก เจ็ด วันอีกแล้ว โอ้ นี่ขนาดระวังแล้วนะครับ อ่าไม่เป็นไรเงินฟรีนะครับ เขาให้มาตรงนี้ก็ไม่เป็นไร วิธีการถ้ามันเข้ามาอยู่ใน Vault แล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ กดที่ Vault เสร็จแล้วเราก็กด transfer out นะครับ เราจะเอาออกแล้ว เราเอาออกนะครับ กด transfer out แล้วเรากด max คือเราจะเอาออกหมดเลยนะครับ ที่เขาล็อกเราเมื่อกี้เนี่ย แล้วกด continue กด continue เราก็จะ confirm to withdraw นะครับ คือเราจะถอนออกนั่นเอง แล้วก็ต้องรอ เจ็ด วันนะครับ ผมก็กด confirm แล้วก็กด done ตอนนี้เราได้ถอนเหรียญนี้แล้ว แต่ต้องรอนะครับ ตอนนี้ต้องรอ รอนะครับ Vault แล้วเราเข้าไปดูนะครับที่เราถอนกัน กดเข้าไปดูในนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยล็อกเหรียญเอาไว้เห็นไหมครับ ต้องรอ เจ็ด วัน รอ เจ็ด วันที่เราล็อกเอาไว้ เขาล็อกนะครับ จริงๆเราไม่ได้จะล็อกเลยนะครับ ก็เข้าไปดู สรุปว่าหลังจากที่เราเคลมรอบที่สอง มันไม่เข้ามาสู่ spending เราก็คือถอนไม่ได้นั่นเอง คราวนี้เราตัว Vault เนี่ยเรากดถอนไปแล้ว เราก็ต้องมารออีก เจ็ด วันเพื่อให้มันเข้ามาสู่ spending พอเข้าสู่ spending เราถึงจะทำการถอนออกมาได้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวการถอนเหรียญครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่ถอนครั้งแรกแล้ว สามสิบ เหรียญ เราก็มาถอนครั้งที่สองอีก สอง เหรียญกว่า รอ สามสิบ วัน คราวหน้าก็รออีก สามสิบ วันเหมือนกัน ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ